สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่เกม Avatar Star กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ID นี้ขายอยู่ที่ 2,200 wallet นะครับ ไม่ยกเมลนะครับ ย้ำนะครับ ไม่ยกเมลและที่สำคัญกว่าที่สำคัญนี้นะฮะสามารถขอลดราคาได้นะครับ สายแท้งนะครับไม่ VIP นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าทำไมเขาถึงตั้ง rate ถึง 2,200 wallet นะและที่สำคัญสามารถลดได้นะฮะใครที่สนใจก็สามารถติดต่อไปได้เหมือนกันนะครับทาง Facebook นะใต้ description นะผมทิ้งลิงก์ไว้เสมอนะของลิงก์เจ้าของ ID นี้นะครับโอเค ก็หลักๆนะครับปืนบวก6นะฮะบอมบวก6บวก8แล้วก็บวก10นะครับแล้วก็มีปืนกลของบอสนะครับบวก3ด้วยกันนะครับ แล้วก็หมาป่าไอ้หมูป่านะเรียกว่าหมูป่าละกัน1กระบอกนะครับ จากนั้นก็เป็นแหวน2วงนะครับแหวนม่วงแล้วก็มีบอมบอส2นะครับ1กระบอก อันนี้ถาวรไหมไม่ถาวรนะไม่ถาวรนะฮะ แค่ไปดูที่ item กันบ้างครับ item ก็ตามนี้โอ้โหโทรโข่งเยอะไปไหนวะ <laughs> เยอะจริงอะไรจริงนะฮะท่าทางอะดูที่การ์ดกันดีกว่าฮะการ์ดหลักอยู่นี้ใช่ปะรู้สึกว่ากำลังทำนะ แค่ สัตว์เลี้ยงก็ยังไม่ฟักตัวนะครับ skill บอสก็คงยังไม่ได้นะ เหมือนเดิมฮะยังไม่ได้นะเห็นเวล30ก็ยังไม่ได้นะโอเคไม่เป็นไรฮะไปสายต่อไปเลยครับสาย Assassin นะครับของก็ตามนี้นะเฮ้ยถาวรปะไม่ถาวรนะรอบนี้ไม่ผิดพลาดแน่นอนรอบที่แล้วขออภัยด้วยนะ พอดีผมเห็นมันบวก1ไงผมนึกว่ามันไอเนี่ยถาวรแล้วผมลืมดูตรงวันเวลานะ มาคลิปนี้ขอแบบว่ารอบคอบนิดนึงนะโอเคมันไม่ถาวรนะอีก3วันก็หมดแล้วนะ แล้วก็เป็นแหวนนะครับของพระอาทิตย์ใช่ปะ ถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะโอเคก็มี2วงนะครับเป็นแหวนบอสนะ แล้วก็ระเบิดแล้วปืนธรรมดานะยิงคนบวก11นะครับ แล้วปืนบอส2กระบอกปะอ๋อไม่ใช่ฮะปืนบอสกระบอกเดียวฮะปืนยิงคน2กระบอกนะครับ11กับบวก10นะโอเคปืนบอสก็บวก10เช่นกันไปที่ item บ้างครับ โอ้โหโทรโข่งก็เยอะเหมือนกันนะโอ้โหหินก็แน่นนะถ้าทางก็ตามนี้ฮะมาดูที่การ์ดกันดีกว่าครับ การ์ดถือว่าใช้ได้นะระดับหนึ่งนะดีระดับหนึ่งนะแต่เหลือแค่2หินที่เขายังไม่ทำนะก็ไม่เป็นไรฮะไม่ว่ากัน VP 1นะครับ สัตว์เลี้ยงยังไม่ฟักตัวนะครับคงได้ skill บอสนั่นแหละผมเชื่อนะตัวนี้นะ ยังไม่ได้เหรอ <laughs> ตายแล้วผมเอาความชื่อนี้มาจากไหนวะเนี่ย โอเคครับไม่ว่ากันไม่เป็นไรนะโอเคครับไปสายต่อไปนะครับสาย Guardian นะครับพังขาวนะไอ้พังเขียวนะบวก15นะโอ้โหไอ้รู้สึกว่าไอดีนี้น่าจะ หลักสุดแล้วนะผมว่านะเป็นตัวหลักที่แบบของเข้มสุดแล้วนะหมาป่าบวก16นะธนูบอส4บวก16จัดว่าเด็ดว่ะ ยังมีเวลาเหลือ14วันนะครับมีแหวนด้วยนะแหวนบอส3นะแล้วไพโอเนีย2กระบอกนะฮะแล้วก็ปืนยิงบอส ยังไม่ได้บวกนะฮะ2กระบอกเช่นกันนะ และปืนบอสที่บวกแล้วบวก10นะเป็นขอบฟ้านะฮะ1กระบอกไอ้2กระบอกเดี๋ยวโอเคผมลืมดูนะขออภัยด้วยนะ อันนี้จะเป็น เขามันบวก 90% นะอันนี้บวก 100% นะฮะ และพังขาวนะ2กระบอกเช่นกันนะมีลูกซองด้วยนะของบอสและของแบบว่าธรรมดานะยิงคนนะของพังขาวนะ มีมีดด้วยนะฮะ มีดหมาป่าแต่รู้สึกว่ามันผูกติดนะแก้ไม่ได้นะ ก็คือไม่สามารถขายได้นั่นเองนะนอกจากไปปลดล็อกนะได้หรือเปล่าวะไม่แน่ใจนะ <laughs> อันนี้ผมไม่ขอฟันธงแล้วกันแล้วก็มีธนูหมาป่าธนูบอส นะอันนี้ธนู ไม่ใช่บอสนะอันนี้ธนูยิงคนนะของบอสสี่นะแต่มันไม่ใช่ของบอสเข้าใจใช่ไหมแต่อันนี้ธนูของบอสสี่บวก5นะครับ อันนี้ธนูบอสเหมือนกันบวก10ถาวรไหมไม่ถาวรนะอันนี้ไม่ถาวรนะของฮาโลวีนนะไม่ถาวร หน้า3รู้สึกว่าจะเป็นแค่แหวนนะแล้วก็มีแหวนรู้สึกว่าน่าจะเป็น แหวนบอส1นะอันนี้บอส2อันนี้บอส4นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าเกิดผิดพลาดเราต้องขออภัยด้วยแล้วกันเนาะ โอเคไปดูที่ item กันบ้างครับขอจัดเรียงใหม่นะ item ก็ตามนี้นะ ชุบจะเยอะไปไหนนะ <laughs> เยอะจริงอะไรจริงโอ้โห จัดว่าเด็ดว่ะให้ไอดีนี้ถ้าทางก็ตามนี้นะครับการ์ดอวตารดูที่การ์ดหลักกันดีกว่านะฮะ ว้าวไข่มุกนะ ได้ว่ะเฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย ไม่เข้าครับไม่เข้าครับพี่ลินนะผมไม่เข้า <laughs> ผมมาขายดีพี่ ใจเย็นโอเคครับก็ได้อยู่นะ โอเค โอ้โหยังมีอีกเหรอเนี่ยผมต้องดูการ์ดให้รอบคอบไปเนี่ยไม่ได้นะไอดีนี้นะไม่เข้าครับไม่เข้า เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับแป๊บหนึ่งนะมันปิดตรงไหนวะ กำกดผิดนะขออภัยด้วยนะฮะ ขอกดบล็อกไปก่อนนะไม่ว่ากันนะครับ โอเค นี่ถือว่าใช้ได้นะ รู้สึกว่ามีแค่2การ์ดป่ะ แต่ผมต้องดูให้รอบคอบนะไม่ได้นะฮะ อ๋อที่เหลือเขาเป็นที่เขาแต่งเองนะหุ้ยสวยงามว่ะเฮ้ยคนนี้มีศิลปะการตกแต่งว่ะป๊าดสัตว์เลี้ยงว่ะเฮ้ยได้อยู่ว่ะมันเป็นตัวอีอย่างว่ะเจ้าหนูนั้นบวกแดงว่ะ เอาใช่ด้วยนะโอเค skill dungeon นะฮะมีแค่บอสหนึ่งเหรอ ไม่ได้นะต้องดูให้รอบคอบนะ ได้แค่บอสหนึ่งอะแล้วก็ไม่สับพันนะโจมตีนะแค่แบบกลางๆกับโจมตีกับป้องกันนะโอเค รู้สึกว่าบอส2เขากำลังทำนะบอส3ยังไม่ทำบอส4กำลังทำเหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอมาดูการ์ดหลักๆเลยละกัน มันเป็นอัญมณีใช่ไหมไม่ใช่ไข่มุกนี่หว่า ผมนึกตอนแรกนึกว่าไข่มุกนะอัญมณีนะฮะขออภัยด้วยนะถ้าเกิด ผิดพลาดนิดนึงนะฮะ ช่วงนี้ผมก็เบอร์อยู่เหมือนกันนะช่วงนี้งานเยอะนะแค่อัญมณีนะครับมันก็ จะว่าไข่มุกก็ว่าไม่ได้อะเอาง่ายเรียกว่าอัญมณีละกันเนาะเคไม่ว่ากัน โอเคครับก็ไอดีนี้ก็หลักๆก็อยู่ที่ skill บอส1ฮะส่วนอื่นเขากำลังทำอยู่ VP 2นะครับโอเคตามนี้นะครับ ไปสายต่อไปเลยครับสาย Biochemist นะฮะ ไม่ VP นะสามารถกดทดลองได้นะ <laughs> แจ่มแมวเลยนะฮะ โอเคเวล30นะ แล้วก็ขอบฟ้าบวก10นะ ของบอสบวก8 2ก็บอกเลยนะ8 8แล้วก็5นะ ผูกติด นั้นก็แปลว่าขายไม่ได้ดิใช่ปะ <laughs> โอเคตามนี้นะผูกติดเหมือนกันผูกติดเยอะเหมือนกันนะ หน้าไม้ไม่ใช่ยิงบอสนะเคของก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวขอดูให้รอบคอบไม่มีนะดูที่ item กันบ้างครับ item ก็ตามนี้เช่นกันโทรโข่งเยอะมาก ท่าทางตามนี้นะครับการ์ดไปดูที่การ์ดกันด้วยฮะการ์ดกำลังทำอยู่นะ แต่ก็ไม่ค่อย full เท่าไหร่นะครับไปที่สัตว์เลี้ยงครับสัตว์เลี้ยงไม่ฟักตัวนะ เชี่ยวชาญมากครับเชี่ยวชาญยังไม่ได้นะครับโอเคไม่ว่ากันไปสายต่อไปนะครับสาย Guardian นะครับ Pioneer บวก10นะแล้วก็หมาป่าบวก5ธนูพังขาวไม่ได้บวกนะครับของตามนี้นะดูเอานะอันนี้ปืนบอสนะ อันนี้บอสป่ะไม่ใช่บอสนะธนูบอสไม่ใช่บอสอันนี้ไม่ใช่เคไม่ใช่นะ ดูเอาเองนะน่าจะหมดแล้วนะไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับรู้สึกว่าหลักๆก็จะเป็นตัวหมอนะที่ผมดูแล้วนะหลักๆสุดเลยนะ หินก็ทำแล้วนะแต่ก็ยังแบบว่าชั้นหนึ่งอยู่นะยังไม่ถึงแบบระดับ full นะขนาดนั้นนะ ไม่ VP นะสามารถกดทดลองได้นะ สัตว์เลี้ยงยังไม่ฟักตัวนะครับไปที่อัปเกรดเชี่ยวชาญก็คงยังไม่ได้แหละโอเคไม่ว่ากันนะครับ โอเคครับใครที่สนใจดีนี้สามารถติดต่อไปได้ทาง Facebook เขาเลยนะครับ ID นี้ขายอยู่ที่ 2,200 วอลเล็ตนะไม่ยกเมลนะครับย้ำนะครับไม่ยกเมลและที่สำคัญนะครับสามารถขอลดราคาได้นะครับตามนั้นเลยนะครับสำหรับใครที่จะฝากผมขายดีก็สามารถติดต่อมาทางเพจ DJ.Aun ได้เช่นกันนะครับโอเคครับคำพูดวาจาใดไม่สุภาพมันนาทีนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยอีกรอบหนึ่งนะครับขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกัน